โยฮายฮาย สวัสดีเอ็นเจวันนี้จะมา ทดสอบการบินสมรรถภาพของ ไอ้ปีกนะผม ว่ามันบินเร็วได้ขนาดไหนเบาเสียงสิ นะผมกำลังจะขอเลยนะ นะผมเดี๋ยวผมขอ เอาเป็นมุมมองนี้ผม แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับกลับต่อเลยนะผม คงเสียงดังนิดนึงเนาะเพราะพี่ผมดูดังโอเคผมลองบินครับ มันก็ว่ามันดีมากผมไปสะดวกสบายแล้วก็ได้ตามใจเราทำสะดวกสบายอะไรก็ได้ตามใจเรา กินได้อะไรไม่ได้ก็ขอแค่เธอมาเข้าคู่กัน เคยฟังปะเพลงพี่กันอ่ะเออเขาร้องอย่างเงี้ย จะกินได้อะไรไม่ได้ก็ขอแค่เธอมาเข้าคู่กัน โน นะอุ้ยผลแกะขอโทษ จะมาอันนี้จะไม่ทดลองนะผมจะมาศึกครับผม หมาปะทะหมีนะมีคนคอมเมนต์เยอะมากว่าหมากับหมีนะใครชนะ มา โอ้หมามาครับ หนึ่งหนึ่งครับ เอาให้มันกัดแกะก่อน แกะแกะนี่เดี๋ยวจัดการตัว มัน ขอแกเธอมาเข้ากันเออแกะมันจะตายโอ้ยไม่ถือตรงนี้ แกะ แกะมันจะตาย พอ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 เมื่อไหร่จะตาย แม่งดาบสอง บ้าไปแล้ว นี่เขาเรียกโบมา ปุ๊บ โอเค หมาหนึ่งตัวมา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 หมาหมาหมา โอเค เสร็จแล้วปุ๊บหมีครับ ไม่ลูกหมีอ่ะเอากัดไอ้ลูกหมีดิ ตีเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะตีลูกหมีเหรอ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  ก็เป็นอย่างนี้ครับจะปกป้องลูกหมี โอเคมาตีลูกหมาโอ้ มันกัดตูดลูกหมีอื้อ มันกัดตูดลูกหมีลูกหมีจะตาย ลูกหมีลูกหมีจะรอดหรือไม่ ลูกหมีจะรอดลูกหมีรอด เป็น ดาวเหมือนเดิม เป้าหมายคือการตรงนั้นครับไปครับ เอื้อ แล้ว ตรงนี้จัดการ กลับกลับไม่ได้ว่าไงครับหมีบอกว่าเฮ้ยทำอะไรลูกฉันแล้วไม่ยอมสารภาพ โน่ หมีนี่โหดจริงอะไรจริงนะ โอ้ โอเคลูกหมาครับอันนี้เป็นหมาโคตรเจ๋ง โอเค หนึ่งร้อยมันติดโอเค สองตัวทัดหนึ่งตัว โอ เคครับ มีหนึ่งตัวตัวใหญ่ครับมีสองตัวครับ สมเสีย มาครับสามัคคีคือพลังสามัคคีคือพลัง มีว่าจะตีตัวนั้นมันจะตีตัวนั้น มีว่าเออ เออ จะลองฆ่า ก่อน โอเคครับผม ทุกคนมีตรงนี้ครับผมจะผมจะตีแรงกว่าหมา ตีสิตีนะ กัดตูดิกัดตูนั่นแหละ อ้อไอ้พวกบ้ามาจะฉันมาหนึ่งหนึ่งปะล่ะ มีหัวมากเดียวเดียวตาย มีหัวจริงมีหัวจริงนะมีหัวมากเดี๋ยวเราจะมาปะทะหมีกันเลย หมีประมาณตอนแรกผมจะไปตี โอ้ มีลูกนิดนึง ไม่มีลูกอ่ะ ลูก มีลูกหมีมาครับเมื่อหมีหมูปุ๊บ จะปรับ ไปไกลครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดเกราะครับ โอเคครับ ชุดเกราะไปทุกตัวเลยครับ เก็บเพื่อมาสู้ เตรียมความพร้อมโอเค เอาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ต้องเปลี่ยนมาครับมันต้องไม่ใช่โอเค นั่นแหละ ซึ่งหมีนั้นมี จี พี เอส โอ้ นี่ไม่รอดหรอกจริงๆแต่หมีมันแหลก มันจะแหลก ลองตีตัวก็คัด เลี้ยงเราเนาะ แต่เรามีจุดก่อนที่แล้วเราตัว อือนะครับ เราเลยไม่ค่อยกลัวนะ เราไม่มีโอ้นี่ตรงไหนแหลกมาก
ที่กลับมาได้แล้วก็ยังมีจังหวะบางจังหวะที่ยังแบบว่ายังทำไม่ดียัง
โหนี่แหลกมากแหลกมากตรงนี้ ไม่ไหวแล้วนะ นุ้ยผมขอถอยอะเอาดิ
ไปเสี่ยงตอนท้ายเพื่อ save แรงด้วยอะไรเงี้ย
มันแหลกเกิน
ครับผมก็เพราะว่าเรามี
ต้องเป็นดาบเอ็กอะ ได้อะตรงนั้นผมขอปรับเป็นหมวกก่อน
สร้างความมั่นใจมาหลายๆครั้งแล้วก็พยายามที่อยากจะเล่นแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ในแมตช์นี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วให้ซิโก้ได้พักเพราะว่ายังมีเกม
เร็วดิ
แต่ว่าเขาก็ก็ตอบแทนได้ดี
เฮ้ย
สามารถทำประตูให้เราได้
เฮ้ย ไม่หายแหลกเลยขอบคุณที่ช่วย
ได้ดีทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่างที่บอกเพราะว่า รับแน่นอะไรเงี้ย
กัน กินได้อะไรไม่ได้ขอกิน อุ้ยมีตามมาแล้วคนแรกเลย แค่แล้วครับ ตามอยู่ลองรีบเปลี่ยนมาง่ายครับ แรกแรก อือ อือโอเค อ่ารอดแล้วครับ ยังไม่ยังไม่รอดอะไรขนาดนี้ มีเกี่ยวกับไอ้น้องโกเลมนั่นแหละ ลืมตีหมีป่ะ
ที่สองถามว่า
คือต้องมันไม่ตีหมีไงดูมันนิ่ง
แชมเปี้ยนลีกเขารู้สึกไงบ้างเขาบอกว่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นเกมที่ไม่ง่ายแต่ว่าเราก็มีโอกาสเพราะว่าเรามี
ดูดิถ้ามันมีลูกมันจะเข้าไปไหม
แค่เราปรับ
มันจะกัดไหมดูดิ
ก็ผลงานก็จะออกมาเป็นคำตอบเราครับ
มันไม่กัดเหรอ
โอเค
อยากให้มันกัดว่ะ มีลูกมันจะกัด ตีมัน มีลูกมันจะกัดไหมหมี หมีมีลูกออกมา มันไม่กัดอ่ะเนี่ยมีลูกเนี่ย
Players have to show in pitch เล่นกับแฟนที่นี่มากแล้วก็
ไม่กัดเลย ตีดิตีดิ ไม่มี เนี่ยโกเลมเนี่ย นี่ตีตี เฮ้ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมาแค่รีวิวปีกแล้วก็ โอ้ม มันไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเฮ้ยเดอะดากอน เดอะดากอนเดอะดากอนนะผมขอตัดคลิปเป็นหนึ่งนะขออภัยด้วยผมพิมพ์ไม่เป็นนะขออภัยจริงๆผมขออภัย ถ้าหมีมันก็บอกเฮ้ยถ้าเราเป็นชัดดาบอีกอะเออเนาะน่าสนใจ ชาร์จ ชาร์จ เทียนชาร์จแบบวิวนะวะ ไหนวะไหนวะไหนวะทำเน็ตวี ไปเจอบอกผมด้วยนะครับ ไปเจอผมบอกผมบอกผมด้วย ชาร์จเน็ตนะครับ ชาร์จเน็ตวีนะครับ ตึงตึง ไม่เจอ ใครจะบอกผมด้วยนะ บอกผมด้วยนี่นี่ นี่ นี่แน่เออไม่ใช่นี่แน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 ่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่จำเน็ต โอเคจำเน็ตวีครับ Sharpness V Sharpness V Sharpness V แล้วก็ไปที่ Sharpness V ไปที่ ไปที่ไปที่ไปที่ โอเค ตรงนี้เราก็จะมา ไปไป ได้ตรงนี้ก่อน คงดักแล้วก่อนนี่หนึ่งไป เฮ้ยทำเน็ตเว้ยไปตีหอย ตีตาย มาดิ damage ยังเยอะ โอ้ โอ้ สามทีครับ ตายนะ แล้วผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับใครชอบกดไลค์เข้ามากดติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย